แต่แต่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะPEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React วง iKON นะคะ ซึ่งวง iKON นะคะคือ ถ้าเราไม่ได้ติ่ง เราก็แบบต้องเคยได้ยินเพลงกันบ้างแหละ เพราะว่าแบบ เพลงเขาคือแบบ the best ดังจริงๆ Love Senior ใช่ปะ Love Senior ตารังเดต้าอุลิกับมันนานอะ แต่ไม่รู้เราเคย react iKON ไหมนะไม่แน่ใจ เคยปะวะ ไม่รู้อะแต่เพลง ดีว่า D I V A อะก็คือจำได้เลยว่าชอบมาลี นะ เพลงชอบมาลี อย่างนี้เลย คือส่วนตัว เสพเพลงเดียวคือไม่ได้เสพเพลงแบบฟังเพลงอย่างเดียวคือไม่ได้แบบ มาติ่งอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยรู้จักชื่อสมาชิกสักเท่าไหร่เพราะแบบเราจำได้แค่บ๊อบบี้มั้งแต่ไม่รู้ว่าเรามาดูเนี่ยเราจะจำบ๊อบบี้ได้หรือเปล่า อันนี้จริงๆนะ คือเรารู้จักรู้จักชื่อแค่ไม่กี่คนจริงๆเลยแล้วก็อีกอีกคนหนึ่งที่ออกไปแล้วนะคือรู้จักแค่ประมาณแค่นั้นแหละ นะ ใช่ป่าวะ ที่ตอนนั้นมี วาย จี มีอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ไม่พูดดีกว่า เพลงชื่อเพลงว่า Y Y Y เหรอ W H Y W H Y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  ทำไมทำไมทำไม ใช่ไหม ชื่อเพลงชื่อเพลง วาย จี นี่ก็แบบเอาอีกแล้วนะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูเพลง Y Y Y จาก iKON กันได้เลยค่ะ Let's go อืมมี feel แบบเป็นแบบน้ำตาร่วง อันนี้ชานปะ ชานปะวะ เห็นเห็นผ่าน fancam อ่ะโอ้ยแต่คนนี้หล่อ ใครเอ่ย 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 ใครอ่ะ แต่หล่อมากเลย อันนี้ไม่น่าจะใช่บ๊อบบี้ไม่ใช่ไม่ใช่ คือคือเป็นคนที่เสพเพลงจริงๆอ่ะ ไม่รู้จริงๆ เฮ้ยแต่มันพอชอบอ่ะ ทำไมเต้นห้าคนอ่ะ หรือเราออกมาท่อนตัวเองเลยหรือไงอ่ะ เฮ้ยพอชอบ เป็นอีกเพลงที่ชอบเลยอ่ะ ดีมาก บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ ใช่ไหม พูดมาพูดมาสิว่าใช่ พูดมาสิว่าใช่บ๊อบบี้ ก็คือมองอะไรมองมองอะไรข้างล่างมีอะไรก่อนงง บ๊อบบี้เรามาก เอามากี่เต้นห้าคนตอนแรกตอนแรกก็ห้าหรอก ตอนนี้มาเกี้ยวหกแล้ว ชอบอ่ะ ชอบทุกคนเลยคนนี้ก็หล่อ แต่ไม่รู้จักชื่อ ดี เค เหรอ ดี เค ป่ะวะ แล้วก็จะมาเดาเรื่อยๆนะฮะ เจ หรือเปล่า ก็คือข้างหน้าประมาณตรงนี้มีรายชื่ออยู่ ซึ่งถึงมีก็คือไม่รู้ จำได้แค่บ๊อบบี้จริงๆอ่ะเผาแล้วหนึ่ง วาย จี นี้ก็เก่งเนาะเผาของเนี่ย อันนี้ฉันว่า ฉันว่าชาญแต่ชอบอะหรอ ความรักอีกแล้ว ค่ายนี้คือแบบเกี่ยวแต่กับความรักเนาะ วาย จี เนี่ย เดี๋ยวคนนู้นเผาคนนี้แบบไอ้นั่นไอ้นี่บ้าง จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอเฮ้ยแต่เพลงเพราะมากเลยอะ มันฟังเพลินๆดีอะ มันฟังเพลินๆดีนะแม่ ชอบ มันเป็นเพลงแบบ feel ฟังสบายฟังสบายสบายเลยแม่ คือแบบ อยากรู้ใคร เรามาดูแฟนจาก fancam ดีกว่า คือใน fancam อะสีผมจะไม่เหมือนนะนะแล้วคือส่วนมากฉันจะจำจากสีผมจริงๆ โอเคชาญเปล่าหรือเปล่าแป๊บนึงดูก่อน อ่ะชาญชาญชาญคนนั้นคือชาญโอเค โอเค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  อย่างน้อยฉันก็จำบ๊อบบี้ได้ ฉันไม่ลืมบ๊อบบี้ จริงๆหล่อนต้องไปฟังนะมันเพราะจริงคือแบบ เอ็ม วี สวยมาก iKON อยู่ วาย จี ป่ะวะ อยู่ดิเดี๋ยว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  อยู่ดีๆก็ลืม iKON อยู่ค่ายไหนนะ วาย จี แหละ แป๊บนึงนะ เออ วาย จี เออ อยู่ดีๆก็ลืมค่ายค่ายของศิลปินเฉยเลย งงมาก แต่เพลงอะชอบมากเลยอะ ดีมาก เพลงเพลงดีมาก แต่ฉันชอบที่ชอบที่สุดนะ ให้เพลง Love Scenario อะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนั้น คือมันเพราะมากชอบแบบเป็น the best the best จริงๆสำหรับเพลงเนี้ย the best ที่แบบ แกไม่ติ่งแกก็ต้องฟังอ่ะ ถ้าแกไม่ได้ติ่งวงนี้แกก็ต้องเคยฟังแบบผ่านหูบ้างแหละแบบ มันต้องมีอ่ะ แกแกจะพูดว่าแกไม่เคยฟังไม่ได้มันต้องมี ถ้าแบบขึ้นทำนองมาแบบเออน่ะรู้จบ อันนี้จริงนะสำหรับเพลงเนี้ยจริงๆมันคือจริงๆอ่ะมันคือสุดมากคือแบบ the best the best ของความเพราะ จริงๆไปหาฟังกันได้นะคะในช่อง iKON ค่ะนะคะสำหรับช่องทางการติดตามของ iKON นะคะแล้วก็ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กระดิ่งอยู่ฝั่งนะแจ้งเตือน <laughs> แล้วเจอกันใหม่กระดิ่งอยู่ข้างล่างนะคะกระดิ่งแจ้งเตือนฝั่งไหนเออ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย